สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับท่านอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้น รวมถึงวิชาการต่างๆ ความรู้ต่างๆ แล้วก็เป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์นะคะ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ใน <coughs> อาณาจักรท่านอาจารย์ค่ะ
นะฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า ก็อย่างเมื่อวานนะครับจบไปแล้วนะครับ เขาเรียกว่า Return นะ I'm back นะ อาจารย์หม่า Return หลังจากเราไม่มีการเรียนการสอนที่อาคารเรียนมาเป็นเวลาเกือบ3 ปีนะ3 ปีนะประมาณนี้
ค่ะ
ก็ หยุดไปเลยนะช่วงโควิดนะครับก็ไม่ได้เปิดอาคารเรียนใหม่ ทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนย้ายสถานที่สร้างอาคารเรียนใหม่ให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้มันพร้อมมากยิ่งขึ้น เพื่อรองรับยุค9ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เตรียมที่จะสอนทีนี้ก็ยังหาฤกษ์หายามไม่ได้ทันทีหนึ่งแหละแต่ว่า พอดีท่านอาจารย์ไป รื้อฟื้นความทรงจำหรือว่าไปอัปเดตสภาพแวดล้อมทางฮวงจุ้ยที่สิงคโปร์มา ก็เลยเอากลับมาเป็นกรณีศึกษาสอนลูกศิษย์นะก็เป็นครั้งแรกในรอบ3 ปีก็ลุ้นกันแต่ว่าด้วยเสน่ห์และก็สไตล์ของท่านอาจารย์นะ ก็เรียนสนุกมากนะครับสอนกันเพลินๆเกือบ4 ชั่วโมง นะครับลูกศิษย์ก็มากันเยอะแยะเลยนะประมาณเกือบ400 คนเนี่ยได้ประมาณนั้นเลย
ค่ะ ในขณะใช้เวลาไปขนาดนั้นก็ยังเล่าได้ไม่ถึงครึ่งทางภาพที่ท่านอาจารย์ถ่ายรูปมานะคะเพราะฉะนั้นตอนต่อไปนะคะ
ใช่
episode 2
นะ
ครั้งหน้าก็จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 25 มีนาคมนะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสเรียนเชิญให้ไปให้กำลังใจท่านอาจารย์ด้วยแล้วก็ไปฟัง
ใช่นะครับ ไปเสริ
จากปากปรมาจารย์จริงๆนะคะ
มความรู้นะครับการเรียนการสอนเนี่ยนะป๋าเชื่อว่าลูกศิษย์ใหม่เมื่อวานนะที่มีก็เกินสัก
ค่ะ
30-40% ให้เป็นลูกศิษย์ใหม่ๆเลยที่ ไม่ได้สัมผัสนะเพราะว่าตลอดเวลา3 ปีมาเนี้ย เราเจอกับท่านอาจารย์ทางออนไลน์แค่นั้นเองเราไม่เคยเจอท่านอาจารย์ตัวเป็นๆ
ใช่ ก็ทุกครั้งอาจจะได้ฟังแค่ท่านอาจารย์วิเคราะห์ในพื้นที่จริงนะคะแต่ว่าถ้าจะได้ถอดออกมาเป็นเรื่องว่าเหตุผลที่มาที่ไป
เนี่ย
ทฤษฎีทางฮวงจุ้ยประกอบกับของจริงแล้วเป็นยังไงนะคะก็ต้องไปฟังจากท่านอาจารย์นั่นแหละ
นะแล้วก็ณสถานที่เรียนเนี่ยมันก็ ดูเข้มขลังแล้วก็ทรงพลังมาก
อืม
เวลาท่านอาจารย์อยู่บนโต๊ะสอนหนังสือนะแล้วก็เริ่มสอนจริงจังเนี่ย
ค่ะ
มีพลังมากนะแล้วก็แบบ ทุกคนเห็นแล้วก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศอะ แล้วเวลาเราเรียนในบรรยากาศแบบนี้มันจะทำให้เรามีความจดจำดียิ่งขึ้น ความตั้งใจในการเรียนจะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ
อาจารย์ท่านเกิดมาเป็นครูจริงๆค่ะท่านมีความเป็นครูสูงมากนะคะต้องบอกเลยว่า
ใช่ใช่ นะก็
ครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสมานั่งฟังท่านอาจารย์เองในห้องเนี่ยนะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
ใช่นะครับ
ไม่เหมือนอาจารย์ฮวงจุ้ยใดๆ
ไม่เหมือนกันนะครับ ได้เลยนะ
ในปฐพีนี้จริงๆนะ
ก็ทีมงานก็เหมือนกันนะครับก็ทิ้งท้ายบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฝึกทีมงานมาดีแล้ว
อ้าย
ทีมงานก็ต้องบอกท่านอาจารย์ว่า
บอกเลยว่าทีมงานก็ได้แค่ถ่ายทอดนะ
ใช่เรา
ได้แค่ถ่ายทอดในความรู้ของท่านอาจารย์มาแต่จะให้มีลีลานะ
ความรู้
เขาเรียกว่า
ลีลาท่าทาง
ลีลามีเสน่ห์
เหมือนท่านอาจารย์เนี่ย
จากที่ท่านอาจารย์เล่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้นะคะ
คงยากนะครับเพราะว่าลูกศิษย์อาจจะหลับก่อนก็ได้
ใช่ <laughs> เป็นเพราะป่าพูดไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
สงสัยนะป๋าก็คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs> นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความจำเป็นนะคะ ท่านอาจารย์เนี่ยอยากจะให้อย่างน้อยที่สุดปรับพื้นฐานกันก่อนนะ ปรับพื้นฐานกันก่อน แต่ว่าไม่ว่าจะคนที่เคยมาไม่เคยมาเนี่ย บอกเลยว่าฟังท่านอาจารย์เราเข้าใจทุกคน
ถูกครับแล้วก็คุณก็จะค่อยๆมีมุมมองมีแง่คิดในทางฮวงจุ้ยมากขึ้นมีสายตาฮวงจุ้ยมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
และถ้าคุณสนใจก็มาเรียนเพิ่มเติมได้นะครับในการเรียนเพิ่มเติมเนี่ยมันก็มีหลายวาระหลายโอกาสนะถ้าอย่างถ้ามาในห้องเรียนก่อนท่านอาจารย์สอนเนี่ยป๋าก็จะสอน สลับกันไปเรื่องพื้นฐานนะแต่ว่าเสาร์ที่แล้วเนี่ยเราปูพื้นฐานให้รู้จักคนสอนก่อน
ค่ะ
ให้รู้จักท่านอาจารย์ให้รู้จักผลงานท่านอาจารย์ซึ่งจริงๆถ้าจะเล่าจริงๆผลงานท่านอาจารย์เนี่ย3 ชั่วโมงก็เล่าไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ทำมาให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ ถ้ามีเวลาไปห้องเรียนก่อนเนี่ย อยากจะให้ไปเดินชมภาพที่ติดอยู่ข้างผนังนะคะอันนั้นคือ
รอบๆผนังเนี่ยก็จะผลงาน
ตั้งแต่โอ้เก็บรวบรวมมาตั้งแต่10กว่าปีที่แล้วแหละ
ใช่ทีนี้มันมีการเรียนการสอนอีกแบบหนึ่งนะจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นคือการเรียนในภาคปฏิบัติ
ค่ะ
เราก็สามารถไปเรียนได้นะ
เขาเรียกว่าลงพื้นที่จริง
ลงพื้นที่จริงนะ
ยังไม่ได้ปฏิบัติหรอก ส่วนขั้นเวลานะคะ ก่อนที่จะพบกับ episode 2เรื่องฮวงจุ้ยสิงคโปร์นะคะ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยไปฟังไปได้มีโอกาสนะคะ เข้าเรียนฮวงจุ้ยสัญจรเสียก่อนนะคะ ฮวงจุ้ยสัญจรเราจะจัดในพื้นที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะคะแล้วก็
นะครับ ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับ
ค่ะ ฮวงจุ้ยสัญจรเพื่ออะไรนะ เรียนรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวให้ป๋าอธิบายคร่าวๆ
ก็ให้เราเข้าใจถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็ชัยภูมิ
ค่ะ
ให้เราเรียนรู้ถึงเรื่องพลังที่ท่านอาจารย์พูดถึงว่าพลังมงคลเป็นยังไง แล้วก็พลังที่ดีเป็นยังไงเนี่ยเมื่อเสาร์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเนี่ยพลังที่เป็นอัปมงคล
แต่เมื่อวานเนี่ยแหละใช่ไหมคะ
เมื่อวานเนี่ยเราเรียนแต่อะไรที่มันเป็นลบที่มันทำลายพลังทำให้เสียตังค์ทำให้เสียทรัพย์ทำให้ติดกับดักอะไรอันนั้นคือพลังใน
ส่วนใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ทางลบนะครับ
ส่วนใหญ่พลังนั้นเราจะเรียกกันว่าพลังพิฆาตนะคะ
พิฆาตทีนี้เราไปเรียนที่รีสอร์ทของจุ๊บเขาเราจะเห็นพลังบวกนะพลังที่เป็นมงคลเป็นยังไงแต่ละตำแหน่งมีความเป็นมงคลยังไงแล้วท่านอาจารย์ก็ย้ำกับป๋าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของแซกีเนี่ยนะสำคัญมากท่านอาจารย์ก็บอกว่ามีลูกศิษย์หลายคนเนี่ยนะที่ท่านอาจารย์เก็บข้อมูลสัมภาษณ์มาเนี่ยที่เราเปิดทำแซกีมาหลายปีแล้วเนี่ย แต่ละคนที่ทำไปแล้วมีความสำเร็จมีได้ตามวัตถุประสงค์
คือ หมายความว่าในแต่ละ location เพราะว่าแซกีของท่านอาจารย์ไม่ได้มีจุดเดียว
ใช่ก็ตามคำอธิษฐาน
มีหลายจุด แล้วก็ องค์ประกอบของชัยภูมิในแต่ละที่ก็ต่างกันไปและท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันส่งผลต่างกันนะ
ต่างกันไปใช่ อ่า
แล้วจากการเก็บข้อมูลมาเนี่ยได้ผลเป็นยังไงส่งผลเรื่องไหนส่งผลกับใครมากกว่าต้องไปฟังป๋าอธิบายในพื้นที่เพราะอันนี้ท่านอาจารย์กำชับมาเลยนะคะ
อ่า ใช่นั่นแหละ กำชับเลยว่าอยากให้ลูกศิษย์มีความรู้ไงว่าเอ้ยทำไมที่นี้มันให้พลังแบบนี้
ต้องพูดเรื่องนี้ใช่ค่ะ อืม
ทำไมที่นี้ให้พลังแบบนี้นะเราก็จะเริ่มเลยเอาตั้งแต่ว่าเราทำแซกีกันเนี่ยก็คือท้องมังกร
ค่ะ แล้ว ค่ะ อืม
น้ำประตูเมือง นะปีกจักจั่นเป็นยังไงนะแพะหยางเป็นยังไงชวงหนิวสุยเป็นยังไง
ค่ะ
จักรพรรดิเป็นยังไง แล้วถ้ามีเวลาเนี่ยป๋าอาจจะพาไปดูพื้นที่ใหม่
89
พื้นที่บริเวณที่เป็นพีระมิดที่การเชื่อมโยงพลังของท่านอาจารย์เนี่ยจากยุค8เอายุค9เข้ามาเชื่อมไว้ทำให้มันสามารถใช้งานได้ตลอด
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นมงคลในยุค9ด้วยเนี่ยท่านอาจารย์ทำยังไงพอเราเห็นภาพแบบเนี้ยเห็นความสอดคล้องของเรื่องพลังแล้วก็ ทริคต่างๆหรือว่าเข้าใจสภาพการลื่นไหลหรือการเคลื่อนที่ของพลังแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจในภาค ทฤษฎีมากยิ่งขึ้น
อืม
นะครับ ส่วนที่เราเรียนเราเข้าใจกันเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วเราไปดูอาณาจักรของท่านอาจารย์ที่ท่านอาจารย์รวบรวมผลงานที่ทำไว้จากทั่วโลกเนี่ยเอามาไว้ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาแล้วไอ้ฮวงจุ้ยที่ท่านอาจารย์รวบรวมมาเนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยบวกนะ
อืม
ต้องเข้าใจว่าฮวงจุ้ยที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยที่ เน้นด้านบวกเพิ่มพลังให้กับพื้นที่เพิ่มพลังให้กับคนที่เข้าไปในพื้นที่นั้นนะครับได้รับพลังที่เป็นมงคล
เอาแค่ว่านะสมมุติว่าคุณไม่ได้ไปเพื่อที่จะ ฟังให้เข้าใจนะอย่างเดียวแต่ว่ามันเท่ากับว่าคุณได้ฟอกล้างพลังด้วยนะคะ
อย่างเดียวยังไปรับพลังเฉยๆใช่นะครับ
เพราะว่าเรา พูดง่ายๆเลยนะที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่เหมือนสำหรับฟอกล้างพลังทางฮวงจุ้ยจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วหลายหลายคนทั้งไปแล้วก็กลับมาก็มีออเดอร์มากขึ้น
มัก ใช่ ถูกต้อง
ประสบความสำเร็จอะไรที่มันติดขัด
สุขภาพดีขึ้นสดชื่นขึ้นนะคะอุปสรรคหายไป
มันก็จะ หายไป
ลองไปดูแล้วกันเพราะว่าจริงๆถ้าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นไม่เท่ามือคลำนะคะต้องลองไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆใครที่ไม่เคยไปถึงรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขาเนี่ยเรียนกับท่านอาจารย์เนี่ยก็เหมือนกับเด็กที่สอบเรียนแต่ในห้องเรียนอย่างเดียวไม่เคยไปทัศนศึกษานั่นแหละ
ใช่ ก็ต้องลองไป อ่ะ ใช่ เออ นะการท่องเที่ยวจะเปิดประสบการณ์และเปิดความเข้าใจของเรามากยิ่งขึ้น
ใช่ ค่ะ คนที่สนใจลงทะเบียนนะคะ
ถ้า ก็
วันเสาร์ที่
18
18 เวลาที่เราจะเริ่มเนี่ยคือ 9 โมงนะคะ
9 โมงถึงประมาณสักเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็วางแผนให้ดีๆแล้วกันว่าคุณจะไปนอนค้างหรือว่าคุณจะไปตอนเช้านะคะเราจะ
สามารถไปฝึกวิชาได้ช่วงวันนั้นก็มีฝึกวิชา
ใช่ อ๋อวันฝึกวิชาวันเสาร์คือฝึกวิชาคือวันเสาร์
ใช่ใช่ คืนวันนั้นแล้วเราก็
ค่ะ อืม
หลังจากฮวงจุ้ยสัญจรเสร็จก็ฝึกวิชาได้ต่อนะ
ค่ะ
ถ้าสนใจนะครับก็เข้าไปดูในเพจฮวงจุ้ยอาจารย์หม่านะครับเขาจะมีลิงก์ของคุณตาโตไว้นะครับ
อืม
สำหรับจอง คิวหรือว่าจองที่นั่งจองสิทธิ์ในการที่จะมาฮวงจุ้ยสัญจรเพราะว่าพวกเราต้องเตรียมรถเตรียมสถานที่ไว้ให้พวกคุณทุกคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้น1สิทธิ์เนี่ย1ราย ID เนี่ยที่แอดมาเนี่ยจะได้2สิทธิ์2บุคคลที่จะสามารถเข้ามาได้นะครับส่วนกฎกติกามารยาทในการเข้ามาร่วมฮวงจุ้ยสัญจรมีบรรยายไว้ในเพจนี้จะได้เข้าใจตรงกันแล้วก็ไม่หงุดหงิดซึ่งกันและกันนะจะได้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยกัน
ค่ะ แต่ถ้าต้องการฝึกวิชานะคะจะต้องไปติดต่อทางรีสอร์ทนะคะทางรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะเขาจะมีเจ้าหน้าที่เพราะว่าในการฝึกวิชานั้นคุณต้องจองห้องนะคะ
ส่วน มันต้อง
คุณต้องจองห้องและอื่นๆว่าอะไร
คิดแบบนี้ไงมันต้องคิดเหมือนกับว่าฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าก็คือหน่วยงานหนึ่ง
ค่ะ
รีสอร์ทบ้านภูเขาก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะ
หนึ่ง section ในนั้นอืม
เหมือนกับฮวงจุ้ย อาจารย์หม่าเนี่ยเราไปใช้บริการเขาเพราะฉะนั้นมันจะแยกหน้าที่การทำงานนะครับเพื่อความชัดเจนและความสะดวกในการบริการพวกเรานะ
อืม อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณจะไปเที่ยวนี้เพื่อที่จะทั้งสัญจรเพื่อที่จะทั้งฝึกวิชา
ก็
คุณไปจองที่พักก่อน
จองที่พักที่
แล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณค่อยแจ้งชื่อมาหรือไม่ก็แจ้งกับทางนั้นว่า
ใช่ จะ เรียนฮวงจุ้ยสัญจรด้วยเขาจะลงชื่อให้คุณโดยอัตโนมัตินะครับคุณก็ฝึกวิชาไปด้วยตอนเย็นนะก็สามารถทำได้นะครับส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะซึ่งเนี่ยเรากำลังจะเตรียมแล้วก็จะมีกันเนี่ยก็คือ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ตอนนี้ เข้าสู่โหมดการเดินทางแล้วสุ
อ๋อนี่ไม่ได้เรียกว่ากิจกรรมป่ะนี่เรียกว่าการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นคือทริปต่างจังหวัดนะคะทริปต่างจังหวัดที่เราจะไปทริปต่อไปเนี่ยจะเป็นอีสานล่างนะคะลากยาวไปถึงปักเซนะคะ
ข การทำงานนะ ปักเสเพราะว่าจากที่ท่านอาจารย์รับปาก
ค่ะรับปากไว้แล้วก็จะไปให้ค่ะ
ในงานไหว้ครูไว้ว่าจะไปช่วยดูให้นะครับซึ่ง
เพราะฉะนั้น
เป็นลูกศิษย์ที่ต้องป่าต้องยอมรับหนึ่งคือเขาตั้งใจมากและเขามีความศรัทธาและความเชื่อมั่นในวิชาท่านอาจารย์สูงมาก
ใช่ เพราะว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำอย่างเดียวเลยแซกีแซกีแล้วก็บูชายาคูทำแซกีบูชายาคูเขาไม่พลาดเลยสัก
ใช่ ใช่เพราะว่า ก็ระหว่าง
location เปล่าปะ
ใช่ระหว่างรอท่านอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่รู้ทำอะไร
อืม ค่ะ ทำแซกีก่อนเลย
นะใจกีแล้วก็ทำบุญ
แล้วสมัยนั้นเนี่ยคือต้องส่งเสื้อผ้าส่งทุกอย่างมาแล้วให้ตัวแทนทางนี้นะเพราะว่าเขายังข้ามมาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราจะไปในสัปดาห์ที่
ข้ามมา ใช่ นะ
20-24 ประมาณนั้นนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้เส้นทางอีสานล่างนะก็ตั้งแต่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลแล้วก็ข้ามไปที่ปักเส
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับฉะนั้นผู้ใดที่อยู่ในเส้นทางผ่านแล้วมันไม่ไกลเกินไปแยกจากเส้นทางหลักไม่เกินสัก50โลอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พอทนก็จะดูให้แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะก็แอดไลน์
อืม
ID ป๋ามานะไลน์ ID ป๋าเนี่ยก็คือ 0622879935 0622879935 นะ ก็แอดมาว่าสนใจอยากเรียนเชิญท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยแล้วก็แชร์ location บ้านคุณมาป๋าจะได้รู้ว่า
เช็คเส้นทางกันก่อนเช็คเส้นทางกันก่อนอืม
มันอยู่ในเส้นทางไหมถ้ามันไปได้ถ้ามีเวลาไปได้ป๋าจะจัดไปให้นะ
อืม
นี่ก็เป็นรอบหลายๆปีที่เราจะบุกอีสานล่างนะ
โห
ปกติเราไปสุดแค่บุรีรัมย์
ใช่
เราไม่เคยไปไกลเกินกว่านี้นะครับ
อ๋อเหรอเจอใช่
นะ
บุรีรัมย์นี่
โอ้เราไม่ได้ไปอุบลมา
บุรีรัมย์นี่ 5 ปี
สะ
6 ปีแล้วมั้ง
ไม่บุรี
นี่ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยตั้งแต่สร้างบ้านบ้านเสร็จแล้วตั้งแต่โสดจนแต่งงานจนมีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
อาจารย์ก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมอีกรอบนึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือรอบนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ใช่ไหมเขาเรียกว่า
นะครับเพราะฉะนั้น เวลามีโอกาสก็รีบๆซะรีบๆตักตวงโดยเฉพาะคนที่อยู่สปป.ลาวนะอย่างที่ป๋าบอก
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ แต่ยังไงเราก็มีเวลาแค่5วันแหละเพราะว่าวันที่25ท่านอาจารย์ก็ต้องกลับมาสอนนะคะ
อยู่ ใช่ นะเราก็จะเลือกละอันที่มันสะดวกท่านอาจารย์ด้วยแล้วมัน
แหม
พอช่วยเหลือกันได้ก็จะพยายามไปให้นะครับ
ทริปนี้ก็ค่ำไหนนอนนั่นเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนจริง
นี่แหละอะไรก็อาจารย์หม่า on tour นะ
ๆค่ะ
จะไปแข่งกับแบ็คพลิง <laughs> World Tour อันนี้
รีบ เออเดี๋ยวใจเย็น
เนี่ยก็จะมี World Tour
ตอนนี้เนี่ยเป็นในเมืองไทยก่อนนะ World Tour เนี่ยเร็วๆนี้แหละค่ะเอาล่ะ
เดี๋ยว เร็วๆนี้นะก็จะเริ่ม
อย่าลืมรีบๆทักป๋ามาก่อนนะ
หลังจากบินได้แล้วก็มีโอกาสแล้วนะจะไป
อืม
ทัวร์เมืองนอกแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือกิจกรรมที่เราจะทำหรือว่าเส้นทางงานที่เราจะมีนะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่ถามมาเรื่องของพิธีกรรมนะครับในการสวดผานยักษ์แล้วก็สวด
ค่ะ งานที่เราจะมีค่ะ
นพเคราะห์นะครับอันนั้นนะติดต่อจองที่พักก่อนอย่างแรกนะครับคุณต้องไปจองที่พักที่รีสอร์ทของชื่อบ้านภูเขาก่อนในวันที่
อืม
13-14 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
หลังจากคุณจองที่พักได้แล้วคุณค่อยมาคุยกับป๋าเรื่องอื่นเรื่องจะเป็นเจ้าภาพร่วมเรื่องอะไรนั่นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมอืม อืม
ก็ยังเปิดรับอยู่นะครับพอถ้ามันจัดสรรให้ได้ก็จะพยายามจัดสรรให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำบุญกับท่านอาจารย์มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกับท่านอาจารย์ ก็จะได้บุญโดยทั่วหน้ากันนะครับอ่ะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันทางค่ำวันนี้นะสำหรับสายมูฝึกวิชาทางสุวรรณภูมินะครับเน้นมูอย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ เย็นนี้เราจะไลฟ์คืนนี้เราจะไลฟ์นะคะหายไปนานนะคะ
เรา ไลฟ์กัน แล้วก็ไปคุยกันสนุกสนานตอนกลางคืนประมาณ
ค่ะ
1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ